สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะวันนี้มารีวิวอะไรจ๊ะ
เรนนี่จะมารีวิวอะไรคะ
รีวิวเหรียญเอาไว้ซื้อไอติมจ้ะ
เหรียญไว้ซื้อไอติมเหรอคะ ไอติมแท่งละกี่บาทคะเนี่ย
3 บาทไอ้นูที่
โอ้โห มันเป็นไงคะ
มันใส่อันนี้ด้วยไอ้ มันใส่
แล้วมันซื้อไอติมที่ไหนเหรอคะ
ไอติมที่เซเว่น
เซเว่น แล้วในเซเว่นมันมีอะไรบ้างคะ
มันมีดินด้วยมันมียำไม่ด้วย
มีซอมบี้ด้วยเหรอ ซอมบี้มันมีเยอะไหมคะลูกในเซเว่นอะ
มันไม่มีเยอะมันไปแล้ว
เราจะไปซื้อไอติมวันไหนคะ พรุ่งนี้ไหมคะ
นี่
ฝากกดไลค์หน่อยค่ะ
กดไลค์กดไอ้ตอนนั้นนี้นะด้วยสยามบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> ไปแล้ว